สวัสดีครับผมองอาจธรรมนิธาครับ วันนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมายังวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษ ซึ่งตั้งอยู่ด้านหลังของกระผมนี้นะครับ ณ สถานที่แห่งนี้นั้นจะเป็นศูนย์รวมใจของเหล่าพระสงฆ์นิกรไทย ที่จะได้มาร่วมกันถวายความจงรักภักดี และน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ พร้อมถวายความอาลัย ต่อการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐรัชกาลที่ 9 ร่วมด้วยชาวท้องถิ่นที่จะได้มาพร้อมเพรียงกันประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรม เพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระบรมศพของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐรัชกาลที่ 9 โดยพร้อมเพรียงกัน ส่วนบรรยากาศภายในสถานที่จัดงานนั่นคืออุโบสถของวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษจะเป็นอย่างไร ไปร่วมติดตามและร่วมน้อมถวายความจงรักภักดีเป็นสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกันครับ
เหงื่อกลั่นจากใจ ที่รักแผ่นดิน รักทุกชีวินไหลรินท่วมกายสายลมผ่านมา พัดพากลับกลายเป็นมหาเมฆมองคลายร่มชัดสวรรค์ ลองลอยโปรยปลายสายธารา แด่มวลพฤกษา ในพนาวัน เป็นแหล่งน้ำหล่อเลี้ยงชีวัน สัมสัตหฤหันด้วยฝนกรุณา เป็นห้วยละหานเป็นทาน้ำใส น้ำตกน้อยใหญ่ ไหลเย็นซัดซา เป็นน้ำในอ่างเป็นแม่น้ำเจ้าพระยา หล่อเลี้ยงไรนา ให้เขียวขจี เป็นสระน้อยน้อยสองฝั่งแม่น้ำเก็บไว้ใช้ยามขาสายชนละที แบ่งปันธาราลงสู่มหานาที หล่อเลี้ยงชีวี พี่น้องต่างแด น รู้ไหม อยากเหนือผู้ใด อยากเหนือผู้ใด หล่อเลี้ยงทุกสิ่ง เป็นต้นน้ำที่แท้จริง เป็นต้นน้ำที่แท้จริง ให้ชาวไทยสุขแสนถ้าหากอยากรู้ ดูสิว่า ไหล เหงื่อไหลท่วมกายรินรบทั่วแดน ฝ่ามือและอ้อมกอดแขน มีแผนที่ประเทศไทย
และทั้งหมดนี้นะครับคือการถวายความจงรักภักดีและร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่อย่างหาที่สุดมิได้ร่วมถวายความอาลัยและบำเพ็ญกุศล ถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐของคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษร่วมด้วยคณะศรัทธาสาธุชนและชาวท้องถิ่นที่พำนักอาศัยอยู่ณเมืองที่ตั้งของวัดแห่งนี้ นอกจากนี้นะครับยังมีการจัดพิธีบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเพื่อถวายพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐรัชกาลที่ 9 ณ วัดและศูนย์ปฏิบัติธรรมต่างๆในการประสานงานและเครือข่ายของวัดพระธรรมกายทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศทั่วโลกอย่างตลอดต่อเนื่องจึงขอเรียนเชิญทุกท่านได้ร่วมเข้าวัดปฏิบัติธรรมทั้งทำทานรักษาศีลและบำเพ็ญจิตภาวนาเพื่อน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐรัชกาลที่ 9 องค์เอกอัครศาสนูปถัมภกผู้เป็นต้นบุญต้นแบบของชาวพุทธอย่างแท้จริงโดยพร้อมเพรียงกันนะครับวันนี้ผมอาจธรรมนิธาขอลาทุกท่านไปก่อนกับบรรยากาศแห่งการถวายความอาลัยและความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกรณวัดพระธรรมกายนิวคาสเซิลประเทศอังกฤษแห่งนี้สวัสดีครับ